สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับผู้ชมครับเข้าสู่รายการของเรา
ดูสวีทรายการที่ผู้ชายดูแล้วป
โอ้โห ปิดปิดีปิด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 วันนี้ครับเหมือนเดิมสาวสวย
ด ครับผม
ที่ประกอบอาชีพดีเจ
ครับตลอดทั้งเดือนนี้เราจะได้เจอแต่ดีเจสาวๆสวยๆทั้งนั้น
วันนี้ใครมา
วันนี้ครับเธอมีชื่อว่าดีเจ Roxy June ครับ
โอ้คนนี้ผมเคยไปแอบดูขาเธอ
ครับผมทำไม
โอ้ขาเธอนี่
ไปดูอย่างอื่นไม่ได้ทำไมต้องดูขาครับ
ลายพร้อยเลยฮะ
เฮ้ยขาน้องเขาเลี้ยว
ล้อเล่นล้อเล่น
เนียนสวยงามเลยทีเดียวครับและตอนนี้เธอพร้อมอยู่แล้ว
จ้ะ
ในช่วงแรกของรายการของเรากับ Dream Go
สายไว้กรี๊ดสาวเซ็กซี่ที่จะมานั่งคุยในรายการกับเราวันนี้ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่แห่งวงการดีเจเลยล่ะค่ะ เพราะเธอคนนี้เป็นดีเจผู้หญิงคนแรกๆของบ้านเราเลยก็ว่าได้ แถมผลงานการเปิดแผ่น mix เพลงของเธอนั้นก็ดังกระฉ่อนไปทั่วเอเชียทำให้เธอเดินสายทัวร์เปิดแผ่นมาแล้วหลายต่อหลายประเทศเลยทีเดียว และนอกจากความสามารถที่เธอจัดเต็มแล้ว เธอก็ยังเป็นสาวสวยเซ็กซี่ที่ดึงดูดสายตาหนุ่มๆได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ตอนนี้เธอก็พร้อมที่จะเปิดเรื่องราวแซ่บๆในตัวเธอ ให้คุณหนุ่มๆได้รู้กันแล้ว งั้นเราไปพูดคุยกับเธอกันเลยดีกว่า กับดีเจ Roxy June จ้า
เอาละครับตอนนี้เรามาสู่ช่วง Dream Girl นะครับสาวในฝันของเราในวันนี้ครับเป็นดีเจเหมือนกันใครครับคุณทิมครับ
ครับ วันนี้เราอยู่กับ Roxy June
โอ้
Well, ladies and gentlemen, and the feet for the fire and the prince and the Roxy June
โอ้ โอ้โอ้
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ระนองสระบุรี โอ้สวัสดีครับ Roxy จูนเหรอ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เปิดแนวเดียวนะครับผมเปิดแนวร็อกครับผม
โอ้ จริงเหรอ
<laughs>
ปกติเปิดแนวไหนบ้างครับ
ก็ลูกทุ่งเพื่อชีวิตได้หมด
ครับผมนะเมตตามหามงคล
ของพี่แนวผม ก็แนวเดียวนะครับ
ครับผมแนวไหนครับ
แนวนอนเนี่ยนะครับ
โอ้
แนวนอนเนี่ยครับ
ย
ระวังบริการวิ่งขึ้นมานะครับผม
แสดงว่าไม่ค่อยตั้งเอ้ย
เอาเหรอ มาเรามาเริ่มคำถามกันดีกว่า
ครับผมนะฮะ
ชอบอะไรในตัวเองมากที่สุด
ชอบอะไรในตัวเองเหรอคะ
หุ่นของเราเนี่ยหุ่นของเรา
เออชอบ
ไม่เอาความสามารถเพราะรู้อยู่แล้วเปิดแผ่นได้
<laughs> อืมไม่รู้ชอบ
ไหนดูสิ
ไม่
ด้านบนก็ไม่ค่อยมีนะ
ไม่มี
<laughs> หนูเก็บไว้ดูเอง
อ๋อแต่ขาสวยอยู่ขาสวย
<laughs> เก็บไว้ดูคนเดียวอะตรงนั้นเก็บไว้ดูคนเดียว
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดส่องกระจกแล้วเนี่ย พิศวาสส่วนไหนครับในร่างกาย
เอ่อก็
ตัดคอทิ้งนะ
รูดือรูดือ
เออ
<laughs> ก็หน้ามั้งคะแบบว่าตาดีกว่าอะตา
ไม่เอาไม่เอา
ตัดคอ
อ่ะ
ตัดหัวทิ้งตัดหัวทิ้ง
ทิ้งตัดคอทิ้ง
อ่ะข้างล่างเลยอะถ้าอย่างนั้นนะ
อ๋อ จิมมี่จิมมี่ สุดยอดจริงๆ Roxy J
อ่ะโอเค เออโอเค
เป็นคนตรงดีจริง
เออหนูต้องโอเคป่ะ
ๆมันเป็นยังไง
จบป่ะ
มันเป็นยังไง
ก็ <laughs> ก็พี่ก็ดูหน้าผากหนูเองแล้วกันนะหน้าผากเป็นไงก็เป็นอย่างนั้นแหละโอเคป่ะ
อ๋อ เห็นแล้วคิดถึงเวลาเราขับรถซิ่งไงนะ
เออ
เจอหลังเต่าเจอหลังเต่า
ยังไงครับผม
เจอหลังเต่า
เออ
สรุปวันนี้เรามีแขกรับเชิญกี่คนเนี่ยทำไมมากันเยอะแยะมากมายเต็มหมด
ไม่เกี่ยวอันนี้แฟนผู้จัดการส่วนตัว
เอาเหรอ
อ๋อ
เออไม่เกี่ยวกับเรา
เดี๋ยวผมเดินไปต้อนรับก่อนนะฮะ
เออไม่ต้องแหมผมจะบอกว่าเมื่อกี้ตากล้องซูมตาพี่ไม่ได้มองแขกรับเชิญเราเลย
ไหนยังไงนะ
<laughs> เออ
มันโถมันโถ
เอาเดี๋ยวเราตัดภาพรีไวล์กลับไปอ่ะเข้าเรื่องเต่าน้อยก่อน
ทำไมถึงชอบเต่าน้อยของตัวเอง
ยังไม่ตอบอีกเหรอเนี่ยคือหนูไม่มีอะไรจะตอบโอเคป่ะหนูไม่ต้องตอบ
<laughs>
อ๋อเพราะขาไงขาสวยออก
ตรงนั้น พี่เล่น อ่าโอเคค่ะก็ขา
ถึงแม้จะเหม็นไปนิดนึงนะ
ไม่
ครับผม ไม่มีกลิ่นแหมไปว่าแขกรับเชิญเขา
คุณดมแล้วเหรอคุณดมแล้วเหรอ
ไหนดมดิ
เอ้ย
เอาไง
แล้วถ้าเป็นผู้ชายบ้างล่ะผู้ชายมายืนแก้ผ้า
อ่า
เราจะดูอะไรเป็นอย่างแรก
ฮะ ก็ดูอืม
นี่
ดูซิกแพคดูหน้าอกแล้ว
ซิกแพค
แม่
ก็ดูขาเป็นคนที่ชอบผู้ชายแบบสูงอะไรอย่างเงี้ย
พอผู้ชายแล้วดูหน้าอก
ยืนแก้ผ้าเนี่ย
ไม่มองตรงนั้นเพราะตรงนั้นขนาดไม่สำคัญ
พูดจากใจไม่ดูหำมันเลยเหรอ
โอ้ย
ดูขาอย่างเดียวจริงอ่ะ
อ่า ก็ ไม่รู้ดีขนาดมันไม่สำคัญเพราะหนูเองหนูก็ไม่ได้ใหญ่รูกว้างอะไร
จริงเหรอ
นี่หน้าร้อนเนี่ย
มาก
เอ้ยเอาสิ
ยังไงนะยังไงนะ
หนูก็ไม่ได้ใหญ่รูกว้างอะไรมาก
โอ้ย
มาปุ้ยแค่นี้หนูก็โอเค
ไม่เชื่อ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 
นี่จะไปต่อยทำไม
ชกลมชกลม
โอ้โหว้าว ฮัลโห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 ลเป็นไงบ้าง
นี่
ไม่ใช่ถ้ำ
อ๋อเหรอ
ไม่มีฤาษีอยู่ข้างในนั้น
อุ้ย
แล้วขนาดไม่สำคัญแล้วอะไรสำคัญนะครับ
ก็คงเป็นแบบเรื่องของเอาอกเอาใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เอา
เอาเก่งใช่
ไม่ใช่
ไม่เอาอกเอาใจเก่งอะ
ก็หมายถึง เออ
อกเอาใจเก่งไงรู้ใจเราไง
อะไรอย่างงี้รู้ใจเราก็คงไม่เห็นแก่ตัวอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นเข้าใจค่ะ
ผมมี
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเขาไม่มีเลยได้ไหม
ไม่มีเลยเหรอ
ไฟดับไฟดับกลัวจังเลยกลัวจังเลยไฟดับ
เฮ้ยโอ้ย
ไฟตกเฉยๆ
อ๋อเก็บยัง
แหมเห็นคนขาสวยไม่ได้เลยนะ
ไม่ต้องกลัวนะ
หนูว่ากลัวพี่
บอกอายุก่อนเขาจะไปเลยทันทีอายุเท่า
ฮะ
อืม
ไหร่ครับ
เอาจริงเหรอไม่ต้องบอกอายุด้วย
จริงนี้ไม่ได้อัด อันนี้ไม่ได้อัด
ไหนยังไงนะยังไงอายุเท่าไหร่นะ
อะไร
อายุเท่าไหร่
40
สี่
บ้าพี่เรียนหนังสือมานะเว้ย
เฮ้ย <laughs> อย่าโกหกพี่เบสเขา
พี่เรียนหนังสือมานะเว้ยอายุอะไร
30
30
หมดอายุสุดๆแล้ว
<laughs>
หมดอายุแล้ว
ผมขอตัวไปทำอย่างอื่นก่อนนะฮะ
<laughs> พอแล้วนั่งก่อน อายุเห็นไหม
คุณช่วยสัมภาษณ์แขกคนนี้ไปที่
เอ้ยหนูไม่ใช่แขกคนไทย
เดี๋ยวผมนั่งแชทไลน์ตอบลูกค้าขายของดีกว่า ต่อ
ต่อที่ล็อกซี่จูนดีกว่านะครับ
ค่ะ
กลับมาที่ล็อกซี่จูนก่อน
เราไม่ได้คุยอะไรเกี่ยวกับน้องเลย
ชอบผู้ชายแบบไหน
นั่นน่ะสิ อืมก็ชอบผู้ชายที่อบอุ่นแล้วก็แบบดูแล take care อะไรอย่างเงี้ย
รวยมีความสำคัญไหมความรวย
จริงๆเรื่องความรวยไม่จำเป็นเพราะว่าหนูรวยอยู่แล้วโอ้
เนี่ย
โอ้ ไปหาเลี้ยงผู้ชาย
หาเลี้ยงตัวเองได้อยู่แล้วคือไม่จำเป็นค่ะ
เออ เออ
ถ้าเกิดตัดผู้ชายคนนี้ไปถ้ามีหนุ่มๆเข้ามาจีบเราตอนนี้
อืม
ครับ
เขาควรจะเข้ามาหา Roxy June ยังไงครับ Roxy June ถึงจะให้เบอร์เขาไป
เออ
จริงๆถ้าเข้ามาเยอะไปอย่างทุกวันนี้เจอนะที่แบบว่าเข้ามาจนเราตกใจอ่ะจนไม่โอเคอ่ะ
ยังไง
จนเป็นคนที่ไม่ค่อย
อืม
friendly กับคนที่แบบไม่รู้จักหรือไม่อะไรเงี้ยเออจูนจะมีแบบเหมือนป้องกันตัวเองนิดนึงถ้าเราเจอคนเยอะ
ไม่รู้จัก เวลา เวลาเราจะชอบใครสักคนคนคนนั้นต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ส่วนมากเราจะแบบมองแล้วก็แบบเออโอเคไหมแล้วก็คุยกันก่อนอะไรเงี้ย
อ่า ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยแล้วไปเจอกัน
ไม่สนใจเลย
ในผับอย่างนี้ได้ไหม
ไม่จูนไม่ค่อยสนใจเรื่องแบบนั้นเออ
ไม่ได้เหรอ
ก็
ส่วนมากก็จะ
อ๋อ
คือเปิดเพลงอย่างเดียว
รู้จักรู้ประวัติเคยคุยมาก่อนถึงจะเออเริ่มสนใจ
อ๋อ
ถ้าแบบ
อืม
แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยเจอกันอย่างนี้ละแล้วไปเจอ
เจอกันครั้งแรก
ทำงาน
ในผับงี้โอเคไหม
ว่าอันนี้มีเมียแล้วอันนี้ก็สงสัยน่าจะมีแล้วแหละก็คงแบบ
ครับผมมีแต่
มีเมียผมยังไม่แต่งงานยังไม่เคยจดทะเบียน
<laughs> เอาไม่ชอบไม่เอาไม่อยากเป็นแบบว่ามือที่สองมือที่สามเพราะว่า
คุยเฉยๆก็ไม่ได้เหรอ
กรณีนี้ คือผู้หญิงทุกวันนี้มันน่ากลัวเพราะเวลาแบบมีเรื่องตบตีกันเพราะเรื่องผู้ชายเนี่ยเราไม่อยากไปเจออย่างนั้นมันเสีย
อ่า อ่า
แห
งานเสียอะไรเราด้วย
มบอกเรามีเมียแล้วที่ตัวเองมีไม่เห็นพูดอะไร
เออ
นี่ไง
อ๋อ
ดูเขาเป็นพวกสายธรรมะธรรมโมนะ
ครับผม
ฮะ
เคยมีเซ็กเอาท์ดอร์ไหม
ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคยลองเลย
กูพยายามเปลี่ยนเรื่องให้อยู่
โอ้โห
ไม่เคยลองเลย
ตรงประเด็นเลยนะทิ่มเลย
เอาอย่างนี้ ไม่เคยมีเคยมีเกือบจะมีไหม
ไม่มีนะ
ในรถในรถในรถ
ไม่เคยในรถไม่เคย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 
ไม่มีเลยเหรอ ตั้งแต่โตมาจนอายุ
ริมระเบียงริมระเบียง
ตั้งแต่โตมาจนอายุ 22นี่ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคย ไม่เคย
แหมจะโยงเข้าอายุต่ำตลอดเลย
ช่วยขายของไงช่วยขายของ
<laughs> เอ้ยจริงๆแล้วก็จริงๆยังไม่ถึง30หรอกเมื่อกี้ก็หลอกเล่น
ครับผม
22ไง
เออประมาณนั้น
เอ อ
ต้นหน้ายังไม่ถึงเนาะ
ครับผมอ่ะแล้วแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดแบบเซ็กซ์เอาท์ดอร์ไม่ได้ถ้าเกิดแฟนขอมีได้ไหม
เออ
ไม่เคยเจอนะ
เหรอ
อืม
โหคบพวกธรรมะเหมือนกันเลยนะ วันหลังลองหัดมาคบอาธรรมแถวนี้บ้าง
<laughs>
มันไม่มีโอกาสด้วยแหละมันคงเป็นไม่มีโอกาสด้วยแหละมันก็เลยไม่ค่อยได้อะไรอย่างนั้น
พงหญ้าแถวนี้ถ้าจะคัน เคยเจอไหมแบบเนี้ย
เออ
ตัวเอง พงหญ้าแถวนี้ถ้าจะคันดีนะ
<laughs>
เราลองลงไปเดินเล่นกันไหม
เพิ่งจะเจอนี่แหละครั้งแรก
ไป ตัวเองเราไปหางูเหลือมกันไหมเราว่างูแถวเนี้ยน่าจะมีงูเหลือมตัวใหญ่
<laughs>
ดีเลยค่ะชอบชอบเอาไม้ตีงูเหลือม
ๆตื่นเต้น
อ่ะแล้วอย่างไปทะเลเงี้ยไปทะเลเงี้ยไม่มี
<laughs>
feeling แบบอยากจะแบบโอ้โหชายหาดสระว่ายน้ำเลยไม่มีเลยอ่ะ
ก็กลัวคนมาเห็นหน้าใครจะไปกล้าเออ
กลัวคนเห็นมืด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 
ไม่ไหวนะแล้วสถานมันก็ไม่มันไม่ปลอดภัยอ๋อยิ่งในสระน้ำ
สระส่วนตัวสระส่วนตัว
พูวิลล่าพูวิลล่า
ยิ่งสกปรก ไม่รู้ในสระน้ำมันออกแนวสกปรกป่ะไม่รู้ดิเราว่าเอา
เป็นไปได้
safe safe ดีกว่าเออเพราะใครมาเห็นก็ไม่ดี
ถ้าเกิด แนะนำอยากขอบสระน้ำนะครับ
ครับผม
เสร็จกิจหลังลายเลยนะครับ
<laughs> ใส่หลังใส่หลัง
สายล้าง
ใส่หลัง
สายล้างถูหลังผู้ชายนี่หัวเข่าเลือดออกมาหลายคนแล้วนะฮะ
อาจเป็นสิวที่หลัง
อ่ะแสดงว่ามีประสบการณ์
โอ
อาจเป็นสิว
้
<laughs> เจอกับตัวเองหรือเปล่า
ที่หลัง
ผมรอบด้านครับรอบด้าน
อ๋
ครับผมนะฮะ
ทุกวันนี้ไปสระว่ายน้ำผมพกฟองน้ำสองข้างก่อน
อ
<laughs>
ดูเขาด้านหรือเปล่า
ไม่ได้ผมพกฟองน้ำ
ปูยางผ้าใบก่อนปูยางผ้าใบก่อน
อ๋อ
เออ
ไอเบาะโยคะขายได้บูธวสันต์
<laughs>
300 บาทเท่านั้นช่วยคุณได้
ครับผมนะฮะอันนี้ใช้บ่อยเลยนะครับผม
ผมเล่นโยคะ
อ๋อ
อ๋อ
พวกท่าโยคะเนี่ยผมถนัด
ครับผมท่าไหนบ้างครับ
อ่า
มีอุ้มแตงด็อกกี้
ส่วนใหญ่ละ ครับผม ครับ
ครับเฮลิคอปเตอร์
อ๋อถ้าเดี๋ยวช่วยแสดงท่าอุ้มแตงโยคะอุ้มแตงหน่อยครับผม
ได้หมด น้องก็ยอมนะ
<laughs>
ถ้าน้องก็ยอมผมก็แสดงได้
แต่น้องหมียอมครับน้องหมียอม
ไม่ได้ต้องมันไม่เหมือนจริง
อ๋อ
อ๋อ
เพื่อคุณผู้ชมหน่อยนะมา ตาม
<laughs>
สคริปต์มาสคริปต์มันเขียนมาแล้วมา
ไม่หนูอยากเห็นนะงั้นพี่สองคนแล้วกัน
พี่อุ้มมันไม่ไหวหรอก
โอ้โหไม่ไหวพี่ว่าถ้าเกิดพี่ทำรายการคงเจ๊งทันที
ถ้าว่าไม่ไหวก็ doggy ไง doggy
ได้ด็อกกี้มา
ไม่หนูหมายถึงพี่สองคน
เร็ว
อุ้ยพิธีกรนี้ทำไมหื่นน่ากลัวขนาดนี้
เดี๋ยวเว้ยวันนี้พี่เป็นเจ้าเลยนะว่าคึกจังเว้ย
เพื่อรายการเพื่อเรตติ้ง
เอาเพื่อเรตติ้งเลย
เขาเขียนสคริปต์มาผมก็ทำตาม
อืม โอ้โห
ไอ้เพื่อเรตติ้งรายการพี่ล็อกซี่จูน
เมื่อกี้พี่บอก soft ๆนะที่ขึ้นมาหนูเจออะไรไม่รู้เนี่ย
สักดอกสักดอก
เมื่อกี้มันไปถึงเรื่องไหนกันแล้วเนี่ย
ไปถึงท่า doggy ครับผมโยคะ doggy ครับผม
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
ก็อะไรครับผม
ไอ้นี่มันโคโยตี้รถตู้
<laughs>
โอ้
โอ้ย
ค่ะ
เปิดบ่อยเปิดบ่อยเมื่อกี้ถึงผู้ชายมาจีบในผับจนเลยเถิดไปถึง
อ่ะ
outdoor แล้วครับ
เออ
ไปหางูในพงหญ้าจนถึง doggy แล้วเรียบร้อย
นี่แต่ว่าดูจากหนุ่มที่คุณควงอยู่เนี่ย
ฮะ
เขา
เพย์บอยนะเพย์บอยนะดูไหม
ก็น่าจะแบบว่าเขาเรียกอะไรซุกซนพอสมควรนะ
อืมเหรอคะ ก็คือตอนที่หนูคบเขาใหม่ๆหนูก็คิดอย่างนั้นนะคะแต่พอได้คบแล้วเขาไม่ใช่คนแบบนั้นเลย
ธรรมะ
ไม่เชิงธรรมะก็คือเขาไม่ยุ่งไม่อะไรกับใครพอคบแล้วก็หยุดคนเดียว
ไม่หมายถึงความซนไงแบบ outdoor แบบความ
ไม่ไม่ไม่ทุกวันนี้ก็นานๆทีเออ3 ปีที
ไม่เหรอ เหรอ
นาน
นึง
ปีหนึ่งทีหนึ่งอยากย่ายกวาดบ้างนะ
<laughs> นานมาก นานนาน
เออ
แล้วอย่างผู้หญิงเนี่ย
ไม่ค่อยหมกมุ่นคือต่างคนต่างทำงานแล้วก็เหนื่อยอะไรเงี้ย
เดือนหนึ่งควรจะมีสักกี่ครั้ง
สำหรับหนูหนูไม่ได้คิดเรื่องนั้นเท่าไหร่เออยังไงก็ได้ถ้าแบบว่าบรรยากาศเป็นใจก็โอเคแต่ถ้าไม่ก็ต่างคนต่างหลับ
ไม่เน้นเลยเหรอ โอ้ยดีเนอะ ดีเนอะ
ถ้าเกิดเขามาถึงแบบจูน <laughs> ทำไงจูน
ฮะ ไปไกลๆเลยเจออย่างเงี้ยคือเราชอบอะไรมาแบบเนียนๆมากกว่า
จูนเท่าไหร่ เนียนๆไงจูน
อ๋อ
นี่มันไม่เนียนแล้วพี่
จูนอาจจะบอกว่า
ปัดแล้ว
ไปแรงมึง
พลิกกักกัก เต็มเขื่อนแล้วกักมากอยาก
เออ
ทุกวันนี้ยังแอบสงสัยเลยนะว่าแบบทำไมไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย
พุ่งพุ่ง
เออ
ไม่กลัวว่าเราเสน่ห์ไม่พอเหรอหรือยังไง
แรกๆอ่ะก็มีแต่พอบ่อยปุ๊บจูนด่าเขาไง
เอาเหรอ
<laughs> จูนก็บอกว่าเฮ้ยเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออสายขี้เกียจ
หมกมุ่นไปป้าอะไรอย่างเงี้ย
โหนี่ แม่งยิงแต่ลูกซองตุ้มตุ้มตุ้มไม่หยุดเลยอ่ะ
<laughs> ลูกซอง
หลังๆเราแบบว่ารู้สึกผิดแบบว่าเราไปว่าเขาหรือเปล่าเขาก็เลยแบบห่างหายอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคนเรามันอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะมันเหมือนกับว่ามันเป็นเพื่อนกันมันมีกิจกรรมอะไรอย่างอื่นมากกว่าเรื่องเซ็กอย่างเดียวอ่ะ
เออ
ครับผมนะฮะ
เออดีดีดี
นี่เขาดูเขาเป็นคนดีครับผม
เขากำลังสอนพวกเราอยู่ นะครับให้แบบว่าอย่ามักมากในกามอะไรพวกนี้นะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะ
<laughs> ครับผม <laughs> ช่วงนี้เบรกกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วง
สาธุสาธุ
ครับ
หน้ามาจับไข่ลุ้นโชคกันดีกว่าครับผมกับ
จัดไป
dude sweet ครับ พี่ตกใจด้วยงูพี่ตลอด
อ่ะสรุปถ้าไซส์เนี้ยสรุปว่าไซส์เนี้ย ครบไหม
เต็มที่แล้วก็คือเท่านี้
เต็มที่เลยเนี่ยเอาเนี่ย
เปิดมา
เราเนี่ย
เท่านี้
เอาเนี่ย
จั่วมาเลย
เออ
ปิ้ง
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์